แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สี่เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Justice พลังงานของคนราศีตุล The Magician นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ สิบไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ ราศีตุลนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนเด็ดขาด ชัดเจน จริงใจ ตรงไปตรงมา มีเหตุผลนะคะ บางครั้งก็อารมณ์แกว่งพอสมควร มี The High Priestess ขึ้นมานะคะ หวั่นไหว เซนซิทีฟ นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนก็ได้นะคะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนที่ติสนิดนึง มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ชอบงานศิลปะออกแนวไปทางอินดี้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็มีความเด็ดขาด พูดคำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนที่ไว้ใจคนยาก แต่หากว่าไว้ใจใครก็คือจะพูดคุยจะเปิดใจกับคนคนนั้นได้ทุกเรื่องนะคะ จะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยด้วยก็ได้นะคะ มีความเป็นส่วนตัว ทำงานเก่ง เข้าสังคมได้นะคะ สามารถประสานงานหรือว่าพูดคุยเจรจาได้เพียงแต่ว่ามีเส้นกั้นของความเป็นส่วนตัวเยอะพอสมควร ภายนอกนะคะ อาจจะดูเป็นคนที่ชัดเจนจริงใจเนาะ แต่ว่าลึกๆในใจก็คือมีความเซนซิทีฟ มีความหวั่นไหวเยอะด้วยนะคะ หวงแหนตัวเองนะคะ ชอบทำอะไรตามใจตัวเองหรือว่าชอบทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่าที่จะพึ่งพาใครนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่นอกจากจะเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้ด้วยนะคะ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบพึ่งใครสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณเขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขานะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขาจะเป็นใครสามถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม เจ็ดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สิบถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ห้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา มีเกณฑ์ว่าน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ อาจมีปัญหา มีอุปสรรค มีความไม่เข้าใจ มีความแตกต่าง ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง ฐานะการเงินที่แตกต่างก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ได้คบได้คุยกันก็มีทั้ง เรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน สามถ้วยนะคะ เป็นความสุข เป็นรอยยิ้ม เป็นเสียงหัวเราะที่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ส่วนเจ็ดเหรียญนะคะ รอคอยบางสิ่งบางอย่างเนาะ หากว่าตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ พลังงานของ คุณนะคะ ตัวเขาก็มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากๆ แม้ว่าคุณจะทำเหมือนคุณไม่แคร์ คุณตัดใจได้แล้ว หรือว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ ไม่ทะเลาะกันแล้วนะคะ นิ่งๆเงียบๆอยู่ในมุมของคุณ แต่ว่าลึกๆภายในใจของคุณ ยังคงมีความหวั่นไหว ยังคงมีความไม่แน่ใจนะคะ เขายังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณอยู่ พลังงานของตัวเขาเองนะคะ แม้ว่าที่ผ่านมา ความสัมพันธ์อาจไม่ราบรื่นนะคะ มีความแตกต่าง มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ มีความเหนื่อยบ้างในบางครั้ง ตัวเขาเองนะคะ ก็ยังคงนึกถึงเรื่องราวดีๆ มุมดีๆของคุณ หรือว่าเรื่องราวดีๆที่คุณทั้งคู่เคยมีร่วมกันอยู่นั่นเองนะคะ มีเกณฑ์จะเป็นพลังงานของคู่ที่เคยคบเคยคุยแล้วก็มีความไม่มั่นใจในกันและกันนะคะ อาจจะมีการนิ่งเงียบจากกันไปด้วยเนาะ แต่ว่าเป็นพลังงานของ คู่ที่ยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของกันและกันอยู่ ยังคงเป็นคนที่มีความสำคัญในหัวใจของกันและกันอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต่อจากนี้นะคะ The Empress นะคะ ความสุขความสมหวังนะคะ คนรักสิ่งดีๆนะคะ การพูดคุยการปรับใจแก้ไขปัญหานะคะ เปิดใจพูดคุยกันตรงไปตรงมานะคะ ค่อยๆปรับจูน ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ครอบครัวความอบอุ่นนะคะ กลับมารักกันเหมือนเดิม หรืออาจจะหมายถึงครอบครัวของคุณทั้งคู่ ช่วยกันเป็นกาวใจให้คุณทั้งคู่ได้หันหน้ามาพูดมาคุยกันนั่นเองนะคะ สามเหรียญนะคะ คืนดีนะคะ หันหน้ามาพูดมาคุย มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคนใกล้ตัวคนรอบตัวคนในครอบครัวของคุณทั้งคู่ อาจจะช่วยเป็นกาวใจให้คุณทั้งคู่นะคะ ได้มาพูดมาคุยหรือว่าคอยเตือนสติคุณทั้งคู่นะคะ ถึงความรักที่มีให้กัน หากว่าคนทั้งสองคนยังคงรักกันอยู่ อย่าปั้นปึ่งจากกันไปเลยนะคะ ต่างคนต่างคอย ต่างคนต่างรอให้อีกฝ่ายหนึ่งทักมาก่อน บางทีอาจจะไม่ได้มีการเริ่มต้นนั่นเองนะคะ พลังงานของสามเหรียญแล้วก็สิบเหรียญเนาะ เป็นพลังงานของการหันหน้ามาพูดมาคุยกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวคนใกล้ตัวเพื่อนฝูง ช่วยเป็นกาวใจหรือว่าช่วยเตือนสติให้คนทั้งคู่นะคะ ให้อ่อนลง ให้ซอฟต์ลงแล้วก็ ยอมกันและกันมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้พูดคุยปรับใจ แก้ไข หาทางออกที่พอดีที่คุณทั้งคู่สามารถไปต่อด้วยกันได้นะคะ พลังงานของห้าเหรียญตรงนี้เนาะ เป็นเรื่องราวของความต่างนะคะ ต่างความคิดต่างไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่าฐานะต่างกันก็ได้ แต่ว่าเป็นพลังงานของคู่ที่ยังคงมีมีใจให้กันอยู่นะคะ ต่างคนต่างรอคอยกันและกันอยู่นั่นเอง สถานการณ์นะคะ คนรอบตัวคนใกล้ตัวหรือบางทีคุณทั้งคู่ก็อาจจะคิดได้เอง อ่อนลงได้เอง ความรู้สึกอ่อนลงเอง แล้วก็ได้พูดคุยได้ปรับใจกันนั่นเองนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้ในคู่ที่มีปัญหามีประเด็นไม่เข้าใจกันต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกนะคะ หลังจากที่ใจเย็นแล้วนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะ คุณทั้งคู่ก็จะได้มีการพูดคุยปรับใจนะคะ หันหน้ามาพูดคุยมาเปิดใจกันแล้วก็แก้ไขปัญหาแก้ไขความไม่เข้าใจนั้นร่วมกัน บางสิ่งบางอย่างที่ปรับแก้ได้ก็ปรับแก้ บางสิ่งบางอย่างที่เกินจะควบคุมก็คือมีการปล่อยวางแล้วก็จับมือกันก้าวไป ความสุขความสมหวัง ความรัก คนที่รัก คนที่อยู่ในใจนะคะ รอคอยคุณอยู่นั่นเองนะคะ บางทีถ้าถึงเวลานั้นคุณอาจจะเข้าใจว่าเส้นผมบังภูเขาก็แค่นี้เอง ลดทิฐิลงอีกหน่อยความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็กลับเข้ามาหากันได้ง่ายมากๆด้วยนะคะ